สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาพบกับสบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวนะคะ สีเขาก็จะออกสีแดงส้มๆ น่ารักแบบนี้เลย นี่นะคะ เจ้าสบู่ตัวนี้นะคะ ช่วยสามารถลบล้างสิ่งสกปรกบนใบหน้าได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง หรือว่าฝุ่นมลภาวะต่างๆนะคะ วิธีใช้ของเขาก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งจะใช้เป็นการล้างหน้านะคะ โดยขั้นตอนก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงชโลมน้ำนะคะ แล้วก็ถูสบู่ให้เกิดฟองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ถูบริเวณใบหน้านะคะ ที่ชโลมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สรรพคุณของเขาก็น่ารักมากเลยนะคะ ทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ สว่างกระจ่างใส ช่วยลดรอยสิวได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ผิวหน้ามันก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วยให้ผิวของเราดูชุ่มชื่น อิ่มน้ำ สำหรับใครที่แต่งหน้าเก่งนี่ต้องมีเลยนะคะ สามารถใช้ล้างทำความสะอาดผิวหน้าแทนคลีนซิ่งได้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้จะทำให้หน้าของเราขาวใสนะคะ แล้วก็ช่วยลดรอยสิวด้วยค่ะ ยังไงไปหาซื้อกันได้นะคะ บ๊ายบาย